สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยวิธีสอนที่ดีคือวิธีที่ครูสอนได้ แนะนำปัญหาคณิตศาสตร์หนึ่งปัญหานะ การหาผลเฉลยนั้นนะนะสามารถใช้ความรู้ได้ตั้งแต่นักเรียนม.ต้น ยันนิสิตที่เรียนวิชาแคลคูลัสสามนะ เดี๋ยวมาดูว่านะมีวิธีต่างๆกี่วิธีอะไรบ้างนะสนใจวิธีไหนก็นำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ กำหนดให้นะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ให้หาค่าสูงสุดของ x คูณ y วิธีที่หนึ่งนะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น เงื่อนไขนี้นะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ให้หาค่าสูงสุดของ x คูณ y ให้ k เท่ากับ x คูณ y k กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองคูณ y กำลังสอง แทนค่า y กำลังสองได้หนึ่งลบ x กำลังสองนะ x กำลังสองกระจายเข้ามาแล้วนะ ใช้หลักการบวกเข้าลบออกนะ ข้างในตัวนี้ก็กลายเป็นนะ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนะ ตัวนี้มีเครื่องหมายลบหน้าวงเล็บนะ บวกหนึ่งส่วนสี่นะหนึ่งส่วนสี่ลบทิ้งนิดนึงก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่นะเพราะฉะนั้น k ก็เลยมีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง k น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ย k เท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่พจน์นี้มีค่าเป็นศูนย์ พจน์นี้มีค่าเป็นศูนย์ก็เกิดตอนที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ย เพราะ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองแต่ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะ x คูณ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองเมื่อ x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองและเท่ากับหนึ่งส่วนสองเนี่ย สรุปแล้วนะ x คูณ y มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ x y มีค่าเท่ากันและนะเท่ากับบวกลบ หนึ่งส่วนรูทสองเนี่ย x y เท่ากันนะหนึ่งส่วนรูทสองทั้งคู่หรือไม่ก็เป็นลบหนึ่งส่วนรูทสองทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นนะ การหาผลเฉลยนะว่าการหาค่าสูงสุดของ x คูณ y เมื่อ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดรูปพีชคณิตพื้นฐานแบบที่หนึ่ง ใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นนะ แบบที่สองนะ ในที่นี้ขอใช้คำพูดว่านะ โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์นะ พอได้คำตอบแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบนะเพราะว่า x y เป็นได้แค่บวกลบแต่ว่าช่วงในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดนั้นน่ะ เราสามารถสมมุติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ได้นะ ให้ k เท่ากับ x คูณ y นะ y เท่ากับ square root หนึ่งลบ x กำลังสอง x เข้ามาใน root แล้วนะ จัดรูป บวกเข้าลบออกนะ ข้างในก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่งสองทั้งหมดยกกำลังสองมีลบอยู่ข้างหน้านิดหนึ่งนะ หนึ่งส่วนสี่ลบทิ้งนิดหนึ่งก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ งั้น k นะน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง k เท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่พจน์นี้มีค่าเป็นศูนย์เนี่ย พจน์นี้มีค่าเป็นศูนย์ก็ว่า x กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสอง แต่เนื่องจาก x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น x คูณ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองเป็นค่า มากสุดเกิดตอนที่เนี่ย x y เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง หนึ่งส่วนรูทสองนะแต่ถ้าเราต้องการคำตอบครบถ้วนนะก็เอาเครื่องหมายลบมาใช้ด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น จัดรูปพิชคณิต วิธีที่สามเนี่ยจะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นม.ปลายหรืออสมการเลขคณิตเลขาคณิตก็เลือกใช้ตามความเหมาะสม สองบรรทัดนี้เงื่อนไขเหมือนเดิมนะ โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์นะ โดยอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตจะได้ว่า square root x กำลังสองคูณ y กำลังสองมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วนสอง แต่ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น x คูณ y ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงเกิดตอนที่ x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสอง นะแต่เนื่องจาก x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง นะเท่ากันก็แปลว่า x กำลังสอง y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองด้วยสรุปแล้วนะ x คูณ y มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ x y มีค่าเท่ากันนะเท่ากับบวกหนึ่งส่วนรูทสองทั้งคู่หรือ ลบหนึ่งส่วนรูทสองทั้งคู่ก็ได้ สนใจนะการพิสูจน์อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตอย่างง่ายๆก็ไปดูคลิปหมายเลขหกร้อยยี่สิบแปด วิธีที่สี่ใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายเนี่ยใช้แคลคูลัสใช้อนุพันธ์กัน เงื่อนไขเหมือนเดิม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง หาค่าสูงสุดของ x คูณ y นะโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์นะ x คูณ y กำลังสองนี่คือเราอยากได้ค่ามากสุดตัวนี้นะ แทนค่า y กำลังสองด้วยหนึ่งลบ x กำลังสอง นะมองโครงสร้างนี้เป็นฟังก์ชันในเทอมของตัวแปร x ให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ x กำลังสี่เนี่ยการหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชัน f ก็ใช้แคลคูลัสกัน หาอนุพันธ์นะ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม จัดรูปดึงตัวร่วมออกมานะแล้วก็ดูเงื่อนไขกันนะ x มากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งส่วนรูทสองอนุพันธ์เป็นบวก ดูจากวงเล็บนี้นะ x เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองอนุพันธ์เป็นศูนย์ x มากกว่าหนึ่งส่วนรูทสองอนุพันธ์ติดลบ ก็แปลว่านะจากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลดเพราะฉะนั้น f หนึ่งส่วนรูทสองก็เป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ นะ f หนึ่งส่วนรูทสองมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ เพราะฉะนั้น x คูณ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะ เพราะว่า f(x) มันคือตัวนี้ยกกำลังสองนะ x คูณ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ x เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง ต้องการคำตอบครบถ้วนก็เอาเครื่องหมายลบมาใช้ด้วยก็แปลว่า x คูณ y มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ x y เท่ากันเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองหรือ x y เท่ากันเท่ากับลบหนึ่งส่วนรูทสอง นี่เป็นวิธีที่สี่ละนะ ต่อไปวิธีที่ห้าการหาค่าสูงสุดนะหรือต่ำสุดโดยใช้กราฟนะ เงื่อนไขนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยนะวงกลมรัศมีหนึ่งจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ การหาค่าสูงสุดของ x คูณ y นะเราจะสมมุติว่า x คูณ y เท่ากับ k นะ กรณี x คูณ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่กราฟเส้นสีเขียวเนี่ยนะ ไฮเปอร์โบลานะ จะเห็นว่าตัดวงกลมสองที่ นะถ้าเราเลื่อนสีเขียวขึ้นไปก็แปลว่าเพิ่มลดค่า k นะ x คูณ y เท่ากับหนึ่งกราฟเส้นสีแดงไม่ตัดวงกลมก็แปลว่า k เป็นหนึ่งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นการเพิ่มค่าจากเส้นสีเขียวมาเป็นเส้นสีแดงนั้นนะนะก็คือการหาค่า k มากสุดนะ ค่า k มากสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่กราฟสัมผัสวงกลมพอดีนะสัมผัสทางด้านบวกควอดแรนต์ที่หนึ่งหรือสัมผัสทางด้านลบควอดแรนต์ที่สาม นะเราสนใจทางด้านนี้นะก็เลยบอกว่าโดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ สมมุติ x คูณ y เท่ากับ k สองคูณตลอดนะ สมการวงกลมนะ จับบวกกัน ด้านนี้ก็กลายเป็น x ลบ y กำลังสองด้านนี้ก็เป็นหนึ่งลบ สอง k x ลบ y กำลังสองเป็นบวกเสมอ หนึ่งลบ สอง k มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ สอง k น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง k น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง แต่ k มันคือ x คูณ y เนี่ย x คูณ y น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองพอดีนะก็จะเกิดตอนที่ สัมผัสเห็นไหมสัมผัสก็คือเกิดตอนที่ x เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง นะ อยากได้จุดนี้ด้วยทางด้านควอดแรนต์ที่สามก็ x เท่ากับ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนรูทสอง อันนี้ก็เป็นการหาค่าสูงสุดโดยใช้กราฟ นะวิธีที่หกนะ ตัวคูณลากรานอันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนในวิชาแคลคูลัสนะ ของนิสิตระดับปริญญาตรี เงื่อนไขตัวแปร x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ต้องการหาค่าสูงสุดของ x คูณ y โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมติให้ x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์ ให้ f เป็นฟังก์ชันที่ต้องการหาค่าสูงสุด gx y เอาเงื่อนไขมารวมกันและจับเท่ากับศูนย์ในเครื่องเงื่อนไขที่กำหนด สร้างฟังก์ชันใหม่ L เท่ากับ f บวก lambda g นั้น L ก็จะเป็น x คูณ y บวก lambda x กำลังสองบวก y กำลังสองลบหนึ่ง หาอนุพันธ์ดิฟเทียบกับ x นะตัวนี้นะ คือ L by curl x นะถ้าพูดแบบนักเรียนม.ปลายก็ dl by dx นะ หาอนุพันธ์แล้วนะ ดิฟเทียบกับ x ถือว่า y เป็นค่าคงตัวเหลือ y เฉยๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันดิฟเทียบกับ x ก็ได้สอง lambda x นะ lambda ก็คือลบ y ส่วน สอง x ทำนองเดียวกันนะสัญลักษณ์คล้ายๆกับออ่าง curl L by curl y ความหมายคืออนุพันธ์ของ L ดิฟเทียบกับ y ขณะที่ดิฟเทียบกับ y ก็ถือว่า x เป็นค่าคงตัว x คูณ y ดิฟเทียบกับ y ก็ได้ x เฉยๆ ตัวนี้ก็ได้เป็นสอง lambda y lambda เท่ากับลบ x ส่วน สอง y lambda เท่ากันและจับมาเท่ากัน จากสมการนี้ก็ได้ว่า x เท่ากับ y เนี่ย x เท่ากับ y และ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง นะ x เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองก็แปลว่า f ที่จุดเนี่ยหนึ่งส่วนรูทสอง หนึ่งส่วนสองออกมาเป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ย อาจจะเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดก็ได้ นะตรวจสอบนะก็พบว่า สามส่วนห้า x คือสามส่วนห้า y คือสี่ส่วนห้ากับหนึ่ง นะ จะพบว่า f ที่จุดนี้เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งส่วนสอง นะก็แปลว่า f หนึ่งส่วนรูทสอง y เป็นตัวนี้หนึ่งส่วนรูทสองเป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ เพราะค่าสูงสุดของ f x y ก็คือหนึ่งส่วนสอง นะเพราะฉะนั้นค่า x คูณ y มากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ x y มีค่าเท่ากันนะเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองหรือ เท่ากันเท่ากับลบหนึ่งส่วนรูทสอง เพราะการหาค่าสูงสุดนะ มีวิธีแนะนำไว้ทั้งหมดหกวิธีนะ ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานกันนิดนึงนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่อันนี้คือ วงกลมรัศมีสองนะ ให้หาค่าพื้นที่มากสุดของสี่เหลี่ยม A B C D C อยู่บนเส้นรอบวงนะ ก็แปลว่านะสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยนะมีพื้นที่เท่ากับ x คูณ y แล้วก็จัดรูปเป็นนะสี่คูณ x ส่วนสองคูณ y ส่วนสอง จากสมการนี้นะย้ายสี่มาก็เป็น x ส่วนสองกำลังสองบวก y ส่วนสองกำลังสอง เปลี่ยนตัวแปร u เท่ากับ x ส่วนสอง v เท่ากับ y ส่วนสอง นะ x คูณ y ก็กลายเป็นสี่คูณ uv เงื่อนไขขณะนี้นะ u กำลังสองบวก v กำลังสองกับหนึ่ง ค่ามากสุดของ u คูณ v นะ อ้างที่เราคำนวณก่อนหน้านี้ต้องหกวิธีนะ u คูณ v มากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ u เท่ากับ v เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง นะสี่คูณ uv มากสุดก็เป็นสองนะสี่คูณ uv ก็คือ x คูณ y เพราะฉะนั้น x คูณ y มากสุดเท่ากับสอง ก็แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D นะมีพื้นที่มากสุดเท่ากับสองเกิดตอนที่นะ x เท่ากับ y เท่ากับรูทสอง ถัดไปประยุกต์ใช้งานกับนะสมการวงรีบ้าง x กำลังสองส่วนสิบหกบวก y กำลังสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่ง ให้หาค่ามากสุดของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D พิกัดตรงนี้เป็น x y นะก็แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้นะ กว้าง สอง เอ็กซ์ สูง สอง วาย นะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็กลายเป็นสี่คูณ x y จัดรูปพิชคณิตกันนะ x ส่วนสี่ สี่อยู่ล่างนี่สี่อยู่บน y ส่วนห้า ห้าอยู่ล่างห้าอยู่บนได้เท่าเดิม นะ ตั้งโครงสร้างขนาดนี้ก็กลายเป็นแปดสิบคูณ x ส่วนสี่คูณ y ส่วนห้า เปลี่ยนตัวแปร u เป็น x ส่วนสี่ v เป็น y ส่วนห้า ก็จะได้สมการเป็น u กำลังสองบวก v กำลังสองเท่ากับหนึ่ง u คูณ v มีค่ามากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ u เท่ากับ v เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง แปดสิบคูณ uv ก็กลายเป็นสี่สิบนะ แปดสิบคูณ uv นะก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีค่ามากสุดเท่ากับสี่สิบตารางเซนติเมตรเกิดตอนที่นะ x เท่ากับสองรูทสอง y เท่ากับห้าส่วนรูทสอง นะ x เท่ากับสองรูทสองเป็นผลมาจาก u เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง u คือ x ส่วนสี่ นะสี่ย้ายข้างมาคูณ v เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง v คือห้าคือ y ส่วนห้า y ก็เป็นห้าส่วนรูทสอง อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีบทกัน นะกรณีทั่วไปนะเตรียมไว้ใช้งานกันก็สมการวงรีนะ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง x มากกว่าศูนย์ y มากกว่าศูนย์เอาแบบเข้าใจง่ายนะ ค่ามากสุดของ x คูณ y เท่ากับ a คูณ b ส่วนสอง เกิดตอนที่ x เท่ากับ a ส่วนรูทสอง y เท่ากับ b ส่วนรูทสอง การพิสูจน์ทำได้โดยง่ายก็คือ แทนค่า u เท่ากับ x ส่วน a แทนค่า v เท่ากับ y ส่วน b สมการวงรีตัวนี้ก็กลายเป็นสมการวงกลมหนึ่งหน่วยแล้ว x คูณ y ก็ออกมาเป็น ab คูณ uv แต่เรารู้ว่า uv มากสุดเท่ากับหนึ่งส่วนสองเกิดตอนที่ uv เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง เพราะฉะนั้น ab คูณ uv มากสุดก็ออกมาเท่ากับ ab ส่วนสอง นะเกิดตอนที่ x ส่วน a เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง y ส่วน b เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง เพราะฉะนั้นนะผลคูณ x y มากสุดมีค่าเป็น ab ส่วนสองเกิดตอนที่ x เท่ากับ a ส่วนรูทสองและ y เท่ากับ b ส่วนรูทสอง ในคลิปนี้นะแนะนำการเรียนการสอนว่าของชิ้นเดียวกันนะ ความรู้นักเรียนม.ต้นเขาพิสูจน์ได้นะจนกระทั่งวิชาแคลคูลัสระดับปริญญาตรีก็พิสูจน์ได้ด้วยก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะสนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ